ก็มีการตั้งคำถามของคนที่เชื่อโลกแบนอีกนะบอกว่าถ้าโลกมันกลมจริงอ่ะ คนที่อยู่ด้านใต้ของโลกต้องยืนกลับหัวหรือเปล่าแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงเนี่ยเขาก็เอาภาพจำลองมาให้เห็นถ้าโลกกลมจริงนะ เมืองที่อยู่ด้านใต้ของโลกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับตึกก็อยู่กับหัวกับหางคนก็อยู่กับหัวกับหาง มันจะเป็นอย่างนี้ได้ยังไงแล้วก็ถามไปทางนาซาด้วยเอาภาพมาให้เห็นสินะเอาภาพอย่างเงี้ยมาให้ดูไปจากอวกาศไปถ่ายมานะ เมืองที่อยู่ด้านใต้ของโลกนะจะได้เชื่อว่าเนี่ยมันโลกของเรากลมจริงนะครับซึ่งในอวกาศมันไม่มีอันไหนที่เรียกว่า up and down นะครับ ทุกอย่างมันว่างเปล่านะ up and down เป็นความรู้สึกที่เราอยู่บนโลกนะครับ ในอวกาศเนี่ยมันไม่มีอะไรที่เป็นขึ้นหรือลงอย่างแท้จริงนะครับแต่ถ้าอยู่บนพื้นโลกเนี่ยอะไรที่เป็น up เนี่ยก็คือต้านแรงโน้มถ่วงนะ อะไรที่เป็น down ก็คือตามแรงโน้มถ่วง ต้านแรงโน้มถ่วงคือเรายืนขึ้นมาเนี่ยถือว่าเรา up แล้ว แต่ถ้าเราล้มตัวลงเนี่ยก็คือเป็นการตามแรงโน้มถ่วงเป็นการ down นะไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของโลกถ้าอยู่ส่วนบนของโลกถ้าคุณตามแรงโน้มถ่วงล้มตัวลงก็คือคุณ down นะแต่ถ้าเกิดอยู่ใต้ของโลกถ้าคุณต้านแรงโน้มถ่วงด้วยการยืนก็ถือว่าเป็นการ up นั่นเองนะครับไม่ได้เกี่ยวว่าอยู่ด้านบนของโลกคือ up อย่างเดียวไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ว่าคุณต้านหรือตามแรงโน้มถ่วงนั่นเองนะครับ นักวิทยาศาสตร์เขาก็ตั้งข้อสันนิษฐานกันนะเดวิดบราวน์นะเป็นศาสตราจารย์ภาควิชาฟิสิกส์มหาวิทยาลัยนอร์ทแคโรไลนาสเตท เขาตั้งสมมติฐานว่าถ้าเกิดโลกมันแบนจริงอ่ะ แล้วโลกมีแรงโน้มถ่วง แรงโน้มถ่วงของโลกจะไปรวมกันอยู่ที่ตรงกลางของจานที่เป็นโลกที่ว่าเป็นแบนเนี่ยนะครับ แล้วถ้าเกิดเราทิ้งของตรงมาเนี่ย มันจะไม่ลงตรงๆมันจะเฉไปด้านข้างนะฮะ <laughs> สมมุติเราโยนลูกบอลเนี่ยมันจะไม่ตกลงนะมันจะไปเฉไปด้านข้างเพราะจุดน้ำถ่วงมันจะต้องอยู่ตรงกลางของวัตถุนั่นเองนะ เวลาเดินจะล้มเนี่ยมันจะไม่ล้มข้างหน้านะจะล้มเซไปด้านข้างมันจะเป็นอย่างนั้นซึ่งมันไม่เกิดขึ้นกับในชีวิตจริงของเราแต่อย่างใดนะครับส่วนคำอธิบายว่าทำไม เราถึงไม่มีภาพแบบนี้ให้เห็นนะครับคือไปอวกาศแล้วทำไมไม่ซูมกับไม้เห็นเลยนะว่าโลกมันกลมเนี่ยคนที่อยู่ด้านใต้ของโลกเนี่ยอยู่กันแบบนี้ห้อยหัวเนี่ย เหตุผลง่ายๆก็คือเราไม่มีกล้องที่มีความสามารถในการซูมที่ไกลพอนะครับอย่างที่บอกเรื่องเส้นขอบฟ้าเนี่ยแต่ละตำแหน่งเนี่ยก็ไม่เท่ากันอย่างถ้าอยู่บนเครื่องบินเนี่ยเส้นขอบฟ้าก็คือ369กิโลเมตรเราเห็นจริงแต่เราจะซูมไม่เห็นเนี่ยมันทำไม่ได้นะกล้องทั่วไปซูมไม่ได้นะมันไกลเกินไปนะถ้าเกิดเส้นขอบฟ้าระดับเครื่องบินเนี่ย300กิโลเมตรเรายังถ่ายไม่ได้เนี่ย เราขึ้นไปยานอวกาศเนี่ยไกลขนาดหลักพันหลักหมื่นกิโลเมตรเนี่ย ยังไงก็ถ่ายไม่ติดครับ ที่เขาไม่มีให้เพราะว่าเรายังไม่มีกล้องที่จะถ่ายได้ติดนั่นเองนะมันไกลเกินไปนั่นเองไม่ใช่ว่าสิ่งนั้นไม่มีอยู่จริงนะมันยังไม่มีกล้องที่จะถ่ายได้นั่นเองนะครับ ที่อ้างเนี่ยเรียกว่าไม่มีภาพมายืนยันเพราะว่าปัญหาเรื่องของความสามารถของกล้องเท่านั้นเองนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าโลกเราไม่ได้เป็นทรงกลมอย่างที่พิสูจน์มาแล้วนั่นเองนะครับ